พรรคประชาธิปัตย์
พรรคประชาธิปัตย์ครับ
คุณนิพนธ์บุญญามณีครับรองหัวหน้าพรรคเชิญเลยครับ
ครับพี่น้องครับวันนี้ประชาธิปัตย์เป็นสถาบันทางการเมืองอยู่มา 77 ปีครับถ้าไม่ดีจริงอยู่ไม่ได้ 77 ปีครับ เพราะฉะนั้นผมบอกตรงนี้เลยครับบอกคุณนิพิษเลยว่าถ้าจะให้ประชาธิปัตย์จัดเลือกตั้งผู้ว่าให้เลือกจุรินทร์เป็นนายกครับ และก็วันที่นายชวนตั้งกฎหมายออกกฎหมายยกฐานะอบตให้เป็นยกฐานะสภาตำบลให้เป็นอบตเนี่ยนายชวนเป็นนายกครับ วันที่ออกกฎหมาย แผนขั้นตอนกระจายอำนาจนายชวนเป็นนายกครับ รอบนี้ประชาธิปัตย์มาขอโอกาสว่าให้จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เป็นนายกครับ แล้วจะให้เลือกผู้ว่าภูเก็ตให้ดู จะให้เลือกผู้บริหารเกาะสมุยให้ดูคุณนิพิษไม่ต้องตกใจครับ ประชาธิปัตย์เป็นสถาบันการเมืองไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจครับขอบคุณครับ